สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของปลาทูทอดเลยค่ะ ทอดให้กรอบให้อร่อยนะคะ ที่สำคัญกรอบนานด้วยค่ะ ต้องเริ่มที่การเลือกปลาทูเลยนะคะ ตัวต้องใสตาต้องใสนะคะ เนื้อต้องไม่แข็งจนเกินไปค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้องไม่มีกลิ่นด้วยค่ะ ในส่วนของน้ำมันที่ใช้นะคะ เจ๊กุ้งแนะนำให้เป็นน้ำมันปาล์มค่ะ หรือน้ำมันหมูก็ได้นะคะ เรายังจะไม่ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ต้องรอให้กระทะร้อนจัดก่อนค่ะ แล้วค่อยใส่น้ำมันค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ปรับมาเป็นไฟกลางค่ะ เราจะใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ ไม่ใช้ไฟแรงเกินไปค่ะ น้ำมันก็ไม่จำเป็นต้องใส่ให้ท่วมปลาทูนะคะ ระยะเวลาในการทอดนะคะ ประมาณ หก นาทีค่ะ หรือข้างละประมาณ สาม นาทีนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือจานที่ใส่ปลาทูนี่แหละค่ะ ให้นำตะเกียบนะคะ วางบนจานตามภาพนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ปลาทูทอดที่เราทอดเหลืองแล้วนะคะ วางบนตะเกียบค่ะ ที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าต้องการจะให้กรอบทั้งสองด้านนั่นเองค่ะ ด้านล่างเขาจะไม่แฉะนะคะ ใครที่ชอบทานปลาทูกรอบนอกนุ่มในนะคะ ต้องวิธีนี้เลยค่ะ ปลาทูของเราจะกรอบทั้งสองด้านไม่แฉะแน่นอนค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ